นิทานหนึ่งนาที เรื่องการผจญภัยของลูกแมวปุยฝ้าย มีลูกแมวตัวน้อย ขนฟูสีขาว ชื่อปุยฝ้าย ปุยฝ้ายชอบฝันถึงโลกกว้างใหญ่ วันหนึ่ง ประตูบ้านเปิดแง้มไว้ ปุยฝ้ายรวบรวมความกล้า แล้วย่องออกจากบ้านสู่สวนดอกไม้ ในสวน ปุยฝ้ายได้พบกับผีเสื้อแสนสวยตัวหนึ่ง ชื่อโบยบิน สวัสดีจ้ะ เจ้าแมวน้อย มาเล่นด้วยกันไหม ปุยฝ้ายกับโบยบิน เล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนานในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทันใดนั้นเองก็มีเงาดำขนาดใหญ่ทาบทับลงมา ปุยฝ้ายเงยหน้าขึ้นมอง เห็นนกอินทรีตัวใหญ่กำลังร่อนอยู่บนท้องฟ้า ระวังนะปุยฝ้าย นั่นนกอินทรีใจร้าย โบยบินรีบนำปุยฝ้ายไปซ่อนตัวใต้พุ่มไม้ ทั้งสองซ่อนตัวจนกระทั่งนกอินทรีบินจากไป ปุยฝ้ายรู้สึกขอบคุณโบยบินที่ช่วยชีวิตเขาไว้ สักพักปุยฝ้ายก็คิดถึงบ้าน โบยบินอาสาพาไปส่งที่บ้าน เมื่อถึงบ้าน ปุยฝ้ายกล่าวคำขอบคุณโบยบินสำหรับมิตรภาพ และการผจญภัยที่แสนวิเศษในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ ปุยฝ้าย